นะครับในข้อที่สี่นะครับนะเขาบอกว่าในการแข่งขันโบว์ลิ่งนะครับมีคนเข้าแข่งขันทั้งหมดห้าสิบคนนะครับเป็นคนถนัดขวาสี่สิบคนเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนถนัดซ้ายอีก สิบคน นั้นคุณสมบัติอย่างแรกที่ใช้ในการแบ่งคน ก็คือ เอ่อ มือข้างที่ถนัดครับ พวกถนัดซ้าย แล้วก็ถนัดขวา ถนัดขวาเขาบอกว่ามีอยู่สี่สิบ นะ นั้นถนัดซ้ายก็ต้องอีกสิบ นะครับ ต่อมานะครับ เเราต้องเช็คว่ามันมีการแบ่งตามคุณสมบัติอะไรอย่างอื่นอีกไหมนะครับ ประโยคต่อมาพูดว่า มีเจ็ดคนโยนลูกโค้งได้และทำแต้ม และ เนี่ยโยนลูกโค้งได้และทำแต้ม เกินสองร้อย แปลว่าคุณสมบัติอย่างต่อไปเนี่ยคือโยนลูกโค้งได้ไหม แล้วก็อีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือทำแต้มเนี่ยได้มากได้น้อยขนาดไหน ทำแต้มเกินสองร้อยไหม นะครับอ่ะนั้นครูแบ่งนะครับ ทำแต้มเกินสองร้อยถือว่าอ่ะเป็นพวกทำแต้มสูงอยู่ข้างบนแล้วกัน นะพวกทำแต้มเกินสองร้อย นะนั้นก็จะอยู่ที่สองช่องนี้เนาะ ทำแต้ม ไม่เกินสองร้อย ไม่เกินสองร้อยแต้ม ก็จะอยู่ที่ช่องสองช่องข้างล่างนี้ นะ แต่เขาไม่ได้บอกจำนวนนะครับว่าพวกทำเกินสองร้อยแต้มมีกี่คนนะครับไม่ได้บอกนะ คุณสมบัติอย่างต่อไปก็คือเรื่องของการโยนลูกโค้งได้ไม่ได้นะครับ นะ เราก็เลยสร้างกรอบของเอ่อคนโยนลูกโค้งได้ขึ้นมานะครับ ใครอยู่ในกรอบนี้ก็คือพวกที่จะโยนลูกโค้งได้นะครับ มันก็เลยทำให้แผนภาพเนี้ย ถูกแบ่งเป็นบริเวณต่างๆนะครับ ลองไล่ดูนะครับ นี่คือบริเวณที่หนึ่ง นี่คือบริเวณที่สอง บริเวณที่สาม บริเวณที่สี่ ข้างบนเนี่ยสี่บริเวณละ เดี๋ยวครูใส่ชื่อเรียกก่อนละกัน หนึ่งสองสามสี่ ชื่อเรียกบริเวณเฉยๆนะครับ ตรงนี้ไม่งงเนาะ ข้างล่างมันก็แบ่งได้อีกสี่เนาะ บริเวณที่ห้า บริเวณที่หก บริเวณที่เจ็ด บริเวณที่แปด นะครับ อ่ะโอเค เราก็พยายามจะมองหาครับ การจะระบุช่องใดช่องหนึ่งได้เนี่ย มันจะต้องบอกคุณสมบัติทั้งสามเรื่อง มันถึงจะระบุได้เลย ถึงจะระบุช่องได้เลย เช่น ถ้าครูพูดถึงช่องเนี้ย ช่องนี้คือพวกที่ ถนัดซ้าย ทำแต้มเกินสองร้อย แล้วก็โยนลูกโค้งได้ใช่ป่ะ ดูออกไหม
ดูออกค่ะ
เออเนี่ยถ้าเกิดเขาบอกจำนวนคนของพวกนี้มาเนี่ยเราก็จะใส่ช่องนี้ได้ นะจะเห็นว่าในการที่จะใส่ช่องใดช่องหนึ่งได้เลยอ่ะเจาะจงได้เลยนะ มันจะต้องรู้คุณสมบัติทั้งสามอย่างครับ รู้คุณสมบัติเพียงสองอย่างมันจะใส่ไม่ได้มันจะยังใส่ไม่ได้ ดังนั้นเราก็เลยพยายามมองหาว่าประโยคไหน นะประโยคไหนในพวกนี้ที่มันพูดถึงคุณสมบัติทีเดียวสามอย่าง นะ นะพูดถึงคุณสมบัติทีเดียวสามอย่างรวดเรา จะไปเจอเอาที่ประโยคนี้ครับ ดูนะมันพูดถึงอะไรบ้างประโยคนี้ ถนัดด้านไหนก็บอกใช่ปะ ถนัดขวา โอเคปะ เรื่องถนัดด้านไหนมันก็บอก เรื่องโยนลูกโค้งได้ไม่ได้มันก็บอก เรื่องแต้ม เกินสองร้อยไหมมันก็บอก นี่เป็นอันเดียวเลย ที่มีคุณสมบัติทั้งสามเรื่อง มันก็เลยสามารถเจาะจงช่องได้เลยครับว่าจะเป็นช่องไหน อ่ะ ถ้าถนัดขวาก่อนถ้ามองว่าถนัดขวาตอนเนี้ย มันจะหมายถึงสอง สี่ เจ็ด แปดใช่ไหม โอเคนะเดี๋ยวค่อยๆตัดเรื่อยๆนะ โยนลูกโค้งไม่ได้ถ้าโยนลูกโค้งไม่ได้มันก็ต้องอยู่นอกวงสีม่วง มันก็จะเหลือแค่สองกับแปด นี่เพราะว่าโยนลูกโค้งไม่ได้นะ ทำแต้มเนี่ยไม่เกินสองร้อยด้วย อ้าวถ้าอยู่ข้างบนนี่เกินสองร้อยสิ แปลว่าต้องอยู่ข้างล่าง นี่ คือช่อง หมายเลขแปดนี่ครับ นี่คือช่องของข้อมูลเนี่ยครับ ดังนั้นช่องเบอร์แปดเนี่ยนะครับจะมีคนอยู่ทั้งหมดยี่สิบสี่คน ตรงนี้เคลียร์ยังครับ เคลียร์นะโอเค ช่องเบอร์แปดเนี่ยมียี่สิบสี่คน อ่ะเดี๋ยวมาดูข้อมูลต่อไปนะครับข้อมูลต่อไป ที่รู้ทั้งสามอย่างไม่มีแล้วนะครับ มาดูที่ตัวคำถามสิเราจะได้รู้ว่าเขาถามตรงไหนนะครับ จำนวนผู้เอ่อเข้าแข่งที่ถนัดซ้ายโยนลูกโค้งไม่ได้ทำแต้มไม่เกินสองร้อยอ่ะทีละอย่าง ถนัดซ้าย นี่ถนัดซ้ายนะ โยนลูกเอ่อโยนลูกโค้งไม่ได้แปลว่าต้องอยู่ข้างนอกกรอบสีม่วง ถนัดซ้ายโยนลูกโค้งไม่ได้ ต่อไปพูดต่อไปอีกทำแต้มไม่เกินสองร้อยแปลว่าไม่ใช่ข้างบนต้องเป็นข้างล่าง โอเคไหม นั่นหมายความว่าบริเวณที่เขาถามถึงเนี่ยคือบริเวณที่ห้าครับ ฟินงงงเปล่า ตอนนี้ยังทันอยู่เนาะ อ่ะ งั้นครูเอาสีเหลืองมาป้ายไว้ตรงนี้ เพื่อจะได้รู้ว่านี่คือ บริเวณที่เขาสนใจที่เขาอยากรู้นะครับ นะ ขณะที่เอาสีชมพูมาป้ายตรงนี้ไว้ วันนี้คือบริเวณที่เรารู้ข้อมูลเลยเจาะจงได้เลย นะครับ บริเวณที่แปดเนี่ยอยู่ยี่สิบสี่คนนะครับ เอาละนะครับ มาดูข้อมูลที่จะเชื่อมโยงกับช่องแปดว่ามีอยู่บ้างไหมนะครับนะ เผื่อเผื่อจะมีนะครับเผื่อเผื่อจะมี อ่ะ เจ็ดคนโยนลูกโค้งได้ทำแต้มเกินสองร้อย นะ ค่อยๆคิดนะเจ็ดคนโยนลูกโค้งได้ทำแต้มเกินสองร้อย โยนลูกโค้งได้มันต้องอยู่ภายในนี้ อยู่ภายในวงสีม่วง และทำแต้มเกินสองร้อย ทำแต้มเกินสองร้อยมันต้องอยู่ซีกบนหรือซีกล่าง
ซีกบน
ซีกบนเพราะฉะนั้นก็แปลว่ามันหมายถึงบริเวณสามกับสี่ถูกป่ะ
ถูกค่ะ
อ่า สามกับสี่นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เชื่อมโยงกับ บริเวณแปดเลย นะ ยังเอามาช่วยแกะไม่ได้นะครับ นะ แต่เราก็ใส่ไว้ก่อนนะว่าตรงนี้คือบริเวณสามกับบริเวณสี่นะ บริเวณสามกับบริเวณสี่ นะครับสองบริเวณนี้รวมได้เจ็ดคนอ่ะงั้นกูใส่ สองบริเวณนี้จะรวมได้เจ็ด อืม สีไหนดี สองบริเวณนี้นะครับ สามกับสี่เนี่ยนะครับมันจะรวมได้เจ็ดคนนะครับ โอเคนะ เขียนแบบนี้งงหรือเปล่าครับ เพียงแค่ว่าเรายังแยกไม่ได้ว่าบริเวณสามกี่คนบริเวณสี่กี่คนนะ โอเคมาต่อ เก้าคนถนัดขวาทำแต้มเกินสองร้อย ถนัดขวาถนัดขวา แต่ทำแต้มต้องเกินสองร้อยด้วยมันก็คือต้องเป็นซีกบนถูกป่ะ ซีกล่างไม่เกี่ยว ถนัดขวาทำแต้มเกินสองร้อยอ้าวก็ตรงนี้สิ บริเวณสองกับสี่สิ สองกับสี่ ตรงนี้เคลียร์ไหม ตรงนี้เคลียร์ป่ะ ถนัดขวาทำแต้มเกินสองร้อย คือสองกับสี่ โอเคเนี่ยครับจริงๆอ่ะมันต้องจบตั้งแต่มันมันต้องพร้อมจะจบตั้งแต่ตรงเมื่อกี้แล้วครับ แต่พอเมื่อกี้เราดูข้อมูลพลาดไป เมื่อกี้ลืมนึกถึงว่าถนัดขวามันมีสี่สิบคน สองช่องนี้มันรวมกัน เก้าคน เอานะ เพราะฉะนั้น หากเราเอาแค่นี้นะครับเราจะคิดช่องเบอร์เจ็ดได้แล้วครับ โดยคิดจากเงื่อนไขคนถนัดขวาครับ เอานะ ครูหยิบเงื่อนไขคนถนัดขวามาใช้เลยนะครับ ใช้คู่กันกับอันนี้ครับ ถนัดขวา เท่ากับสี่สิบ ถนัดขวาก็ประกอบไปด้วย บริเวณที่สอง บริเวณที่สี่บริเวณที่เจ็ดบริเวณที่แปดรวมกันถูกปะ ใช่ไหมฟิน ถนัดขวา ซีกขวานี่ มันประกอบไปด้วยสี่บริเวณนี้ใช่ไหมบริเวณสองบริเวณสี่บริเวณเจ็ดบริเวณแปด ฟินดูออกไหมครับ ไม่ เอ่อฟินเข้าใจอยู่ใช่ไหมตอนนี้
เข้าใจครับ
เห็นนะครับงั้นครูขอเขียนเป็นหมายเลขบริเวณเลยนะ บริเวณสอง บวกบริเวณสี่บวกบริเวณเจ็ด บวกบริเวณแปดจะได้สี่สิบคน บริเวณสองกับบริเวณสี่เนี่ย ตอนนี้มันรวมกันแล้วมันมีเก้าคน แต่เราแยกไม่ออกหรอกนะว่าบริเวณสี่กี่คนบริเวณสองกี่คนในเวลานี้ยังแยกไม่ออกนะ แต่เราใส่ไปก่อนครับว่า ตอนนี้มันรวมได้ เก้า แล้วก็ไปรวมกับบริเวณเจ็ดครับ ไปรวมกับบริเวณแปดครับบริเวณแปดเรารู้ครับว่ามียี่สิบแปดคนไปขอโทษยี่สิบสี่คน รวมแล้วมันจะครบสี่สิบคนตามที่โจทย์พูดถึงคนถนัดขวา ว่าคนถนัดขวาจะมีสี่สิบ อย่างเงี้ยเท่ากับว่าจะแก้หาคนบริเวณเจ็ดได้ใช่ไหม บริเวณเจ็ด บวกด้วย เก้าบวกยี่สิบสี่ก็เป็นสามสิบสาม แล้วจะเท่ากับสี่สิบคน เพราะฉะนั้นคนในบริเวณเจ็ด จำนวนคนของบริเวณเจ็ดจึงเท่ากับ สี่สิบลบสามสิบสาม เท่ากับเจ็ดคน บริเวณเจ็ดก็พอดีพอดีเลยเจ็ดคน เลยกลายเป็นว่าเรารู้จำนวนตรงนี้แล้วครับเจ็ดครับ สีดำคือบริเวณแต่ตัวสีน้ำตาลน่ะคือจำนวนคนในในตรงนั้น อ่ะนะจะไปต่อแล้วนะ ตอนนี้ยังทันอยู่เปล่า โอเคมาไล่ข้อมูลไล่ข้อมูลอื่นต่อนะครับ เมื่อกี้ข้อมูลนี้ ไล่ไปแล้ว ต่อมานะ สิบเอ็ดคนนะครับ ถนัดขวาโยนลูกโค้งได้ นะครับ ถนัดขวาโยนลูกโค้งได้ มันต้องหมายถึงบริเวณไหนครับ ถนัดขวาโยนลูกโค้งได้ อืม ใช่ อ่ะดูนะ ถนัดขวาด้วย แล้วก็โยนลูกโค้งได้ด้วย อ่ะ ก็ต้องตรงนี้แล้วล่ะ บริเวณสี่กับบริเวณเจ็ด รวมกันแล้วจะต้องมีสิบเอ็ดคน นะครับ นี่ก็คือบริเวณสี่ รวมกับบริเวณเจ็ด นะจะมีสิบเอ็ดคนนะครับซึ่งตอนนี้บริเวณเจ็ดเรารู้มาแล้วนะครับ บริเวณสี่บวกบริเวณเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดคน งั้นบริเวณสี่ บริเวณเจ็ดมันมีเจ็ดคนพอดีเป๊ะ แปลว่าบริเวณสี่ ทำไมจะบังเอิญได้ขนาดนี้ จึงเท่ากับสิบเอ็ดลบเจ็ด เท่ากับสี่คน บริเวณที่สี่ก็มีอยู่สี่คนครับ พอรู้บริเวณที่สี่เนี่ยอ่ามันช่วยไขบริเวณอื่นได้อีก นะครับ นะ เพราะอย่างอันเนี้ย มันก็มีบริเวณสี่อยู่อันนี้ก็มีบริเวณสี่อยู่ พอรู้ว่าบริเวณสี่มีกี่คนใช้อันนี้ก็จะแก้บริเวณสามได้ ใช้อันนี้ก็จะแก้บริเวณสองได้ นะครับ นะจากบริเวณสามบวกบริเวณสี่ จะมีเจ็ดคนนะ จากบริเวณสามบวกบริเวณสี่ โดยที่บริเวณสี่อ่ะมันมีอยู่สี่คน นะครับ แสดงว่าบริเวณสาม ก็เลยต้องมีคนอยู่เท่ากับ เจ็ดลบสี่ก็คือสามคน จากตอนแรกที่แยกไม่ได้ตอนนี้เริ่มแยกได้แล้วนะครับ เริ่มมาเรื่อยๆแล้ว งั้นครูเริ่มเอามาใส่แล้วนะครับ ช่องนี้ยี่สิบสี่ช่องนี้เจ็ด นะบริเวณที่สี่มีอยู่สี่คน นะบริเวณที่สามมีสามคน นะ แล้วก็ เมื่อใช้สมการนี้บ้าง เมื่อใช้ประโยคนี้บ้างนะครับ บริเวณสองกับบริเวณสี่รวมกันมีเก้าคนเนี่ยตรงนี้ รวมกันจะมีเก้าคน บริเวณที่สี่มีสี่คน นั้นแสดงว่าบริเวณที่สอง ก็จะเป็นเก้าลบสี่ บริเวณที่สองจึงมีห้าคนนะครับ ก็ ใส่แล้วครับห้าคน ตอนนี้เรายังดูข้อมูลไม่หมดเลยนะ มา กลับมาดูข้อมูลกันต่อ อืม ข้อมูลนี้ครับ ห้าคนถนัดมือซ้ายและโยนลูกโค้งได้ ถนัดซ้ายถนัดซ้าย โยนลูกโค้งได้ มันต้องหมายถึงบริเวณไหนครับ
บริเวณสามกับบริเวณหกค่ะ
ถูกครับ ถนัดซ้าย โยนลูกโค้งได้ ฟินมองออกไหมครับถนัดซ้ายและและเขาใช้คำว่าและนะ ถนัดซ้ายและโยนลูกโค้งได้ต้องหมายถึงบริเวณสามกับบริเวณหกรวมกัน ดูออกป่ะฟิน โอเคนะ ตรงนี้คือบริเวณสามกับบริเวณหกรวมกันนะครับ นะบริเวณสามบวกบริเวณหกเท่ากับห้าคน บริเวณสามเรารู้มาแล้วครับ บริเวณสามมีสามคน ไปบวกกับบริเวณหก เราต้องได้ห้าคน แสดงว่าบริเวณหก ก็ต้องมีคนอยู่ ห้าลบสามนะก็คือสองคน บริเวณที่หก ก็คือตรงนี้นะครับ ต้องมีคนอยู่สองคนนะครับ อืม ครับ มาดูข้อมูลต่อไปครับ ห้าคนถนัดซ้ายและทำแต้มได้เกินสองร้อย ถนัดซ้ายและแต้มเกินสองร้อย คือบริเวณไหนครับ
บริเวณหกกับบริเวณห้าค่ะ
เกินสองร้อยแต้มเกินสองร้อย
บริเวณหนึ่งกับบริเวณสามค่ะ
ถูกครับอืม หนึ่งกับสามนะครับนะรวมกันจะมีห้าคนนะครับ บริเวณหนึ่งกับบริเวณสามรวมกันจะมีห้าคนนะครับ จากบริเวณหนึ่งรวมกับบริเวณสาม จะได้ห้าคน บริเวณสามเรารู้แล้วว่าเป็นสามคน ดังนั้นบริเวณหนึ่ง จึงเท่ากับ ห้าลบด้วยสาม เท่ากับสองคนนะบริเวณหนึ่งจะมีอยู่สองคน อ่ะแล้วก็เอาไปใส่นะครับ บริเวณที่หนึ่ง ในตรงนี้นะครับ จะมีอยู่สองคน ครับทีนี้ โจทย์อะที่เขาถามเราเนี่ยเขาถามตรงนี้ใช่ไหมครับ นะครับ ถามเจ้าบริเวณที่ห้าเราสามารถคิดมันจาก เรื่องของคนถนัดซ้ายครับ คนถนัดซ้ายมีอยู่สิบคน จะเห็นว่าคนถนัดซ้ายเนี่ย นะครับก็ประกอบไปด้วย บริเวณหนึ่งรวมกับบริเวณสามรวมกับบริเวณห้ารวมกับบริเวณหก โอเคไหมครับ อืม เนี่ยตอนนี้มันขาดอยู่ช่องเดียวอยู่แล้วด้วย นะ จากถนัดซ้าย สิบคน บริเวณหนึ่งบริเวณสามบริเวณห้าบริเวณหก บริเวณหนึ่งบวกบริเวณสามบวกบริเวณห้า บวกบริเวณหก ต้องเท่ากับสิบคน นะ บริเวณหนึ่ง คือสองคน บริเวณสาม มีสามคน นะ บริเวณห้าคือบริเวณที่อยากรู้อยู่แล้วนะครับนี่ นี่บริเวณห้า คือบริเวณที่อยากรู้นะครับ ไปบวกกับบริเวณหก บริเวณหกมีอยู่สองคนนะครับ บริเวณหก ซึ่งบริเวณหกมีอยู่สองคนนะครับ นะ สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด บริเวณที่ห้า บวกกับอีกเจ็ดคน จะได้สิบคน เพราะฉะนั้นบริเวณที่ห้า ซึ่งเป็นบริเวณที่โจทย์ถามนะครับ จึงมีคนอยู่เท่ากับสิบลบเจ็ด นะเท่ากับสามคน นะบริเวณที่ห้า เท่ากับสามคน ถนัดซ้ายโยนลูกโค้งไม่ได้แต้มไม่เกินสองร้อย ถนัดซ้าย โยนลูกโค้งไม่ได้ ทำแต้มไม่เกินสองร้อย วงเล็บก็คือบริเวณห้า จะมีอยู่ สามคน เอาช่วงตรงนี้ก่อน มีใครโน้ตไม่ทันบ้าง ถ้าโน้ตไม่ทันโน้ตโน้ตเลยครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มีงั้นครูเลื่อนนะ